ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำเด้อจ้า ข้างบนนี้จ้า
ว่าสกายวอล์กบ้านแต่ก่อนเนี่ย
เขาบ่ได้แคร์หมู่เฮาเดะนี่
เขาแค่อยู่เดี๋ยวก็มา
พี่น้องข้อยก็จนว่าปวดแขนหมดแล้ว มันต้องมีความอดทนเดะ ถ้าเราอยากได้อิหยังจักอย่างหนึ่งในโลกใบนี้
ใช่
บ่แม่นว่า ฮะ จ้า
น้องแบบ
ฝากกดไลก์กดแชร์กด
นั่งแบบผิดพวก
ฝาก ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่มุกดาด้วยนะคะ
อุ๊ย
อยู่นะคะ ตั้งแต่ ข่าวลุงพลแล้วค่ะ
จ้า พี่มุกดา หมู่ข้อยเขาก็ติดตามเจ้าคือกันเด้อนี่เด้อ อืม เขา เขาติดตามอยู่เด้อ เจสีหัวฟูน่ะ
เจ๊สีเนี่ยเปลี่ยนผมทรงผมบ่อยๆอะ
<laughs> ย้าย ย้ายประเทศแล้ว เลาย้ายประเทศแล้ว เลาย้ายมาอยู่อิหยังวะ ข้อยก็ลืม เมื่อวานนี้ เลาเห็นบ่เลาบ่ค่อยได้ลงคลิป
ตายแล้วกล้องสวยไม่อยากห่าง
อืม อืม อ๋อ sorry เด้อ เขาสิแอกถ่ายรูป แต่สำหรับหมู่เราบ่ได้มีปัญหาดอก
ไปถ่ายกันไหมล่ะ
ถ่าย เดี๋ยวเราถ่าย นี่ยายถ่ายหม้องนี้
เออก็นั่นแหละ
สวย
เอาเปล่าเตง
ไหน
เจ้านี่ เด็กน้อยผู้ชายมันมัก
อยากเดินเป็น
เอาอยู่บ่ซั้น เดี๋ยว
อุ้ยฟ้าสวย เมฆมา
Кораблики приглашаем, прогулка на теплоходе. เออ ไหว
แม่นบ่
มีกล่องเจ้าขึ้นแบบ
แหลมจ้ะเนาะ มีเรือล่องเรือนะจ๊ะ
ร่องเรือหารัก ตลาด
ไปย่างให้มันได้อ้อม
Что ты розовые?
ข้อยสิเอาลงคลิปทั้งหมดเลยข้อยสิบอกเจ้า
สวยเนาะ
สวย
อุ้ยนางแบบพวกเนี่ย
ไหน ไห
Прогулка на теплоходе.
เฮ็ด
Я не...
สวยบ่
เออ โอ้ยหุ่นนั่งแบบ
ไม่เห็นหน้าเห็นหน้า
ไปหนาเราสวยได้เห็นบ่ล่ะสวยแล้วเนาะเห็นเบิ่งหน้า
เขาสวยบ่ อุ๊ยเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดสิได้ถ่ายรูปนำเขา
แต่ถ่ายให้ไหนสิได้ถ่าย
เขาไปพู้นก็ตั้งบักไกลแล้ว เออนั่นเด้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 ไปขอถ่ายรูปกับเขาแหมยาย
เขาขอถ่ายรูปกับนางสิ
ขอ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 ได้บ่ขอได้บ่
ไว้เอาลงกล้องน่ะเออขอ ถ่ายเนี่ย
เขาสิบ่ว่าเจ้าบ่ยาย โอ๊ยมื้อหนึ่งหั้นได้ถ่ายรูปกับนางแบบ
ถ่ายนี่เลย นางแบบรัส
แบบว่า เขาก็สวยเนาะ ก็สวยกันหยัง
เขาก็ดีเนาะ
เออ
แม่นคือสิปลื้มใจเนาะนอนบ่หลับดอกเนาะมื้อแลง
เขาก็ดีเนาะ
อุ้ยสวยอยู่นะธรรมชาติทางโน้นอ่ะ
ฮะ
อ่ะไปถ่ายรูปก่อนแล้ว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 
อ่ะอ่ะอีกแล้ว
อ่ะถ่ายถ่าย อุ้ยสวยสวยมุมนี้สวย
พู้นมันสิเห็นหมดเลย
โรงแรมเนี่ยโรงแรม
แล้วก็พ้อนางแบบอยู่แถวนี้เยอะแยะ
หันมาหันมา
everything อุ๊ยยาย ยายมองพูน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 เข้าไปแม่ มันสวยข้างหลังอะนะ อืม เออ อืม
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยตัว ทางนี้ก็สวย อ่ะทางโน้นก็สวยค่ะทางโน้นตรงโน้นตรงโน้นก็สวยค่ะทางโน้นทางโน้นทางโน้น
<laughs>
นี่ก็สวย beautiful เลย Russian girl very beautiful เห็นไหม อุ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมอืม สวยงาม อุ้ยยาย มันเป็นภาพยนตร์เลยนี่ยายของข้อย สวย
ผู้คนก็ยังเดินกันอยู่ยังสาวๆมอสโก
นางเอก นางเอกหนังเฮา นางเอกมิวสิก
น่ารักทุกคนเลย
<laughs> น่ารักทุกคน สวย
Вот как я сказала так.